คุณสนธิพันธ์ ผาสุกดี หัวหน้าสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดชัยนาท กรมประมง
ปลาเป็นแหล่งโปรตีนที่มีราคาไม่แพงเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคมาก สามารถนำมาประกอบอาหารได้มากมาย เป็นสัตว์เศรษฐกิจ เมืองไทยอุดมไปด้วยแหล่งน้ำ มีคนจับปลากันมากจนปลาโตไม่ทัน มีจำนวนไม่พอ หน้าที่ของผมและสถานีประมงทั่วประเทศมีงานหลักคือ การวิจัยผลิตเพาะพันธุ์ปลาเพื่อปล่อยตามแหล่งน้ำต่างๆ ช่วยกันขยายพันธุ์ คอยตรวจดูแลแหล่งปลาต่างๆว่าจะต้องส่งเสริมอย่างไรในอันที่จะมีผลผลิตเพิ่ม การอนุรักษ์ปลาหายาก การทดลองเลี้ยงกุ้งก้ามกราม ตรวจและวิเคราะห์คุณภาพน้ำในแหล่งน้ำ รวมทั้งการเก็บรักษาตัวอย่างปลาเพื่อการศึกษา ผมและเพื่อนร่วมงานดีใจมากครับที่มีส่วนร่วมเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
คุณคือคนดีของแผ่นดิน